ฟอร์ดเรนเจอร์
แกร่งทุกงานเกษตร
วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศกิจกรรมคาราวานฟอร์ดแกร่งทุกงานเกษตร ที่ฟอร์ดได้นำคณะสื่อมวลชนเกษตร และผู้นำกลุ่มเกษตรกร ร่วมเดินทางพิสูจน์สมรรถนะรถ Ford Ranger Generation ใหม่รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ซึ่งเรานำคณะไปเยี่ยมชม เอ็น ซี Coconut อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี จากนั้นเราได้เดินทางต่อไปที่มานิเจเนติกส์ จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่สองของการเดินทาง เราได้เดินทางไปเยี่ยมชมไร่ทวีการป่าละอู ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในส่วนของการบรรทุกผลผลิตทางการเกษตร Ford Ranger Generation ใหม่ มีข้อได้เปรียบที่มีฐานล้อกว้างขึ้น ทำให้มีพื้นที่กระบะในการบรรทุกผลผลิตได้มากกว่าเดิม พร้อมเพิ่มคุณสมบัติด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ที่อัดแน่นเต็มคัน อาทิบันไดเหยียบข้างกระบะท้าย ที่ออกแบบมาให้ขึ้นสู่ตัวรถได้ง่าย
เกษตรกรควรจะใช้แบบนี้เพราะว่าการบรรทุกหนักและการเข้าโค้งเนี่ยดีมากนะครับขึ้นบันไดด้านข้างด้านอะไรต่างๆขึ้นได้สะดวกสบายมากที่สุด
มันง่ายในการบรรทุกจะสามารถผูกยึดอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ค่อนข้างง่าย
เปลี่ยนกระบะท้ายเป็นพื้นที่ทำงาน บริเวณฝาท้ายยังมีจุดยึดอุปกรณ์ช่าง สอง จุด พร้อมไม้บรรทัดวัดขนาดแบบ built-in ช่วยให้ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น หากเกษตรกรต้องการวัดขนาดสินค้า กล้องมองหลังขณะถอยจอด ช่วยให้ผู้ขับขี่ถอยจอดแบบเข้าซองได้อย่างปลอดภัย ด้วยการแสดงภาพด้านหลังรถ ผ่านหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เหมาะสำหรับธุรกิจเกษตรที่ต้องขนส่งสินค้าเป็นประจำ
สำหรับฟีเจอร์ในรถยนต์ Ford ที่เหมาะสำหรับในการใช้ในภาคการเกษตรเนี่ยมันมีการชดเชยกำลังของเครื่องยนต์ มันมีเรื่องของการ ให้ความปลอดภัยในเรื่องของระหว่างที่เราลงทางลาดชัน หรือการหักเลี้ยวในช่วงที่เป็นโค้งลาดชันเนี่ย ทำได้ดีมาก
พื้นที่ฝนตกเนี่ยบางทีเรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆ อยู่หลังรถนะครับ การรับน้ำหนักการ balance ของช่วงล่างอะไรต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีมาก
ไม่ว่าจะไปสมบุกสมบันขนาดไหน ไม่ว่าจะฝนตกขนาดไหน เราอยู่ได้ทุกสภาวะกันเลยทีเดียว ถือได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆ
ตามที่ผมขับนะฮะได้ทดสอบดูก็ถ้าเป็นผมเนี่ยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะคือดีแล้วฮะ
บรรทุกทุเรียนเต็มคัน บรรทุกมะพร้าวเต็มคันเลยค่ะเฮ้ยฟอร์ดมันใช้ได้กับทุกงานเกษตรจริงๆมันแกร่งทุกงานเกษตรจริงๆค่ะ
ที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นการลดต้นทุนของผู้ประกอบการด้านการเกษตรได้อย่างแน่นอนครับ
Ford Ranger นี่แหละ ตอบโจทย์ในความรู้สึกในความคิดในสิ่งที่เขาอยากได้ตรงนี้อย่างมากเลย
แรปเตอร์ตัวใหม่ตอบโจทย์มาก ถ้าคุณได้ลองขับแล้วคุณจะติดใจ ผมลองมาแล้วครับ
Ford Ranger
แกร่งทุกงานเกษตร